พลันจบเกมที่ลิเวอร์พูลครับทำได้เพียงเสมอกับไบรตัน 2-2 กดสูตร comeback ไม่ติดทั้งที่ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าทางหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการที่ไบรตันเนี่ยออกนำไปก่อน 1-0 ครับ จากนั้นลิเวอร์พูลพลิกกลับมาแซงนำเป็น 2-1 ผิดที่ว่าสกอร์ตอนท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ 3-1 แบบที่เดอะคล็อปเนี่ยคาดหวังเอาไว้ แต่มันกลายเป็นการแบ่งไปทีมละ1แต้มแบบน่าเสียดายเอฟเฟกต์หลังเกมนั้นครับเป้าหมายที่พุ่งชนและถูกวิจารณ์อย่างหนักหน่วงเนี่ยซึ่งคุณครับอาจจะเห็นได้ตามโพสต์ของเพื่อนๆใน Facebook นั่นก็คือการยืนตำแหน่งหมายเลข 6 ของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งแห่งค่ายลิเวอร์พูลถึงขนาดที่นักข่าวจากสำนัก This is Anfield ครับสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลเนี่ยพาดหัวชื่อสกู๊ปของตัวเองนะครับด้วยคำโตๆเลยว่า Alexis is not a number 6 เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างรู้ดีครับว่าแม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยเขาถนัดในบทบาทมิดฟิลด์หมายเลข 8 มากกว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเขาโดดเด่นมากเหลือเกินครับสมัยอยู่กับไบรตันตำแหน่งนี้ครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญที่ช่วยพาอาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 มาครองอย่างยิ่งใหญ่ถึงแม้ว่าแม็ค อัลลิสเตอร์ครับจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการเล่นเป็น Deep Lying Midfielder นับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับสามารถรั้ง top 4 ก่อนพักเบรกฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนนี้ได้แต่นั่นครับมันเป็นเพียงแค่การแก้ขัดเขาเนี่ยกำลังเสียเวลาในการปรับตัวเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 ทำไมแม็กก้าถึงไม่เหมาะสมกับการเล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับทำไมสาวกเดอะคล็อปอยากจะเห็นให้แม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยบุกขึ้นไปในแดนคู่แข่งมากกว่าเดี๋ยวขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ครับจะพาไปวิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมๆกันขอปัดฝุ่นสักเล็กน้อยครับสาเหตุที่แม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยต้องถอยมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเนื่องด้วยที่ลิเวอร์พูลครับเจอสภาวะ after shock จากการที่ทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยมาซื้อตัวฟาบินโญแล้วก็เฮนเดอร์สันไปร่วมทีมซึ่งการขาดหายไปของเฮนเดอร์สันเนี่ยมันมีตัวใหม่มาแทนอยู่แล้วครับแต่กับฟาบินโญเนี่ยแหละครับคือปัญหาใหญ่ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจัดการไม่ได้เจเกนคล็อปพยายามจะตามหา DM คนใหม่ไล่จีบโรเมโอลาเวียมายอมทุบคลังสโมสรนะครับยื่นซื้อมอยเซสไกเซโดในราคา110ล้านปอนด์แต่ด้วยความเชื่องช้าและก็ไม่จริงใจครับทำให้ทั้งลาเวียและก็ไกเซโดเนี่ยเลือกย้ายไปอยู่กับเชลซีที่ทุ่มค่าตัวให้มากกว่าเมื่อเป้าหมายที่ต้องการไม่ได้ไปร่วมทีมทำให้ลิเวอร์พูลครับต้องไปเลือก choice อื่นๆและสุดท้ายเนี่ยหวยมาออกที่วัตารุเอนโดมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นซึ่งหงแดงเนี่ยไปคว้าตัวมาจากสตุตการ์ดในราคาราวๆ15ล้านปอนด์ไม่ว่าจะซื้อมาแก้ขัดหรือว่าใช้เป็นตัวหลักอะไรก็ตามครับแต่กระนั้นเนี่ยเอนโดยังต้องใช้เวลาปรับตัวอีกเยอะและคล็อปก็ยังไม่ค่อยเลือกใช้งานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากสักเท่าไหร่ทำให้หน้าที่ตัวรับครับต้องตกมาเป็นของแม็ค อัลลิสเตอร์แบบจำยอมตั้งแต่เกมนัดแรกของฤดูกาลที่เสมอกับเชลซี 1-1 เนี่ยจากนั้นก็เรื่อยยาวมาจนถึงปัจจุบันครับด้วยแผงกองกลางสามประสานที่คล็อปชื่นชอบแม็ค อัลลิสเตอร์เคอร์ติสโจนแล้วก็โดมินิกโซบอสไลน์นั่นเองแต่ด้วยสไตล์การเล่นของแม็ค อัลลิสเตอร์ครับที่แฟนบอลนึกถึงแล้วก็สัมผัสได้คือความเข้าใจในเกมการเล่นเนี่ยสูงมากสามารถเล่นกันได้อย่างผสมผสานทั้งหมายเลข 6 หมายเลข 8 แล้วก็หมายเลข 10 ครับหมายเลข 6 เนี่ยคือมิดฟิลด์ตัวรับนะครับหมายเลข 8 คือมิดฟิลด์ตัวเดินเกมแล้วก็หมายเลข 10 คือมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นเองแต่ว่ามิดฟิลด์หมายเลข 8 เนี่ยแหละครับที่เหมาะกับแม็ค อัลลิสเตอร์มากที่สุดแล้วเขาเองครับไม่ได้มี skill พิเศษที่จะสามารถกระชากลากเลื้อยแหวกหนีคู่แข่งไปได้ หรือว่ามีช็อตยิงไกลอันลือลั่นให้เห็นมากนัก แต่ว่าเหลี่ยมบอลและการวางบอลแบบฉลาดเป็นกรดนี่แหละครับที่เป็นจุดเด่นของอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์เหมือนที่เขาเนี่ยเคยตักข้ามหัวกองหลังเวสต์แฮมไปให้กับดาร์วินนูนเยสยิงประตูมาแล้ว แต่นั่นครับที่แม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยสามารถโชว์ฟอร์มฉายแววได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาดันตัวเองขึ้นมาอยู่ในเขต Final Third นะครับหรือว่าพื้นที่ 35 หลาสุดท้ายของแดนคู่แข่งทำให้แม็ค อัลลิสเตอร์ครับสามารถคลายพิษสงตัวเองเนี่ยออกมาได้เยอะทั้งเรื่องการจ่ายบอลการแอสซิสต์ให้กับเพื่อน มันเป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าการขึ้นเกมไปอยู่แดนคู่แข่งของแม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยมันคือบทบาท Advanced Playmaker ตำแหน่งที่สามารถเล่นทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรุก หรือว่าทำเกมตรงริมเส้น ซึ่งเป็นสิ่งที่แม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยชื่นชอบมากกว่า และอย่าลืมว่าเป็นเพราะเวสต์แฮมครับรวมไปถึงคู่แข่งทีมอื่นๆนะครับไม่กล้าต่อกรบุกเปิดหน้าใส่ลิเวอร์พูลลงถอยไปตั้งรับกันมากกว่าทำให้แม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยไม่ต้องพะวงเรื่องเกมรับครับแล้วก็สามารถเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกได้อย่างสบายใจ เพราะว่าอย่างน้อยครับข้างหลังเนี่ยก็มีเซนเตอร์แบ็กอย่างพวกฟานไดค์แล้วก็เจเอลมาติปคอยซ้อนอยู่อีกทีอยู่แล้ว แต่ทีนี้ครับตัดภาพมาเวลาเจอกับคู่แข่งที่มันสูสี คู่แข่งที่เขาไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีของลิเวอร์พูลดูสิครับวันเจอกับเชลซีเนี่ยออกอาการชัดเจนเลยว่าแม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยเล่นเบอร์ 6 ไม่ได้ เขาไม่ได้มีพรสวรรค์นะครับในการไล่ตัดเกมคู่แข่ง หรือว่าคอยเข้า tackle หนักๆ ยิ่งเกมเจอกับไบรตันนะครับยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยว่าการถอยอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยไม่ใช่คำตอบ คุณไม่ต้องเรียนโค้ชก็ได้ครับ คุณไม่ต้องเป็นศาสตราจารย์ลูกหนังก็รับรู้ได้ว่าแม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยไม่เหมาะกับมิดฟิลด์เบอร์ 6 จริงๆแม็ค อัลลิสเตอร์ครับมีจุดอ่อนเรื่องความแข็งแกร่งในการเบียดปะทะ ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยมันต้องคอยปะทะต้องคอย tackle กับพวกบรรดาตัวรุกฝ่ายตรงข้ามอยู่เสมอ หรือเรื่องของความเร็วและความไหลลื่นครับเมื่อคุณต้องยืนหน้าแผง back four เวลาคุณเจอบีบไล่ pressing เนี่ยความคล่องตัวการเอาตัวรอดเนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน ซึ่งบางครั้งบางคราเนี่ยแม็ค อัลลิสเตอร์มีความเชื่องช้าครับและการเชื่องช้าไปเพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยมันนำมาซึ่งการเสียประตูแรกในเกมเจอกับไบรตันด้วย การที่เขานะครับต้องคอยรับบอลในแดนตัวเองเนี่ยเพื่อเซตบอลขึ้นข้างหน้า กลายเป็นว่าประสิทธิภาพที่ลิเวอร์พูลต้องการจากตัวของแม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยมันก็ขาดหายไปด้วย โดยแม็ค อัลลิสเตอร์ครับพยายามทำตัวเป็นมืออาชีพนะครับโดยบอกว่าตำแหน่งเบอร์6เนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดหรอกครับแต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด เรียกว่าบอสสั่งมาแบบไหนครับเขาเองก็พร้อมลงไปทำหน้าที่แบบนั้นจริงอยู่ที่แม็ค อัลลิสเตอร์ครับเล่นตำแหน่งนี้ได้ แต่คำว่าเล่นได้กับคำว่าเล่นแบบ Elite Player เนี่ยมันต่างกัน คนที่แทบไม่เคยเล่นมิดฟิลด์ตัวรับมาทั้งชีวิตต้องเปลี่ยนมาเล่นตำแหน่งนี้ครับในเวลาเพียงแค่ 2-3 เดือน ไม่มีทางครับจะทำให้มันดีแบบ perfect ได้แน่นอน ในความรู้สึกของผมนะครับไม่รู้ว่าคล็อปเนี่ยจะดื้อใช้แม็ค อัลลิสเตอร์ตำแหน่งนี้ไปนานสักเท่าไหร่เป็นเพราะว่าอยากปั้นจริงๆ หรือยังมองว่าเอนโดเนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับผลเสียเนี่ยมันจะส่งมาทางนักเตะและก็ตัวสโมสรด้วย เหมือนเอาคนถนัดขวาครับมาเขียนหนังสือมือซ้าย คุณสามารถอ่านออกได้ แต่ว่ามันฝืนเกินไปและมันจะไม่สวย ก็หวังว่าสักวันหนึ่งครับคล็อปจะจับอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์เนี่ยกลับไปยืนตำแหน่งหมายเลข8แบบที่เขา ชื่นชอบจริงๆ แต่วันนั้นครับอาจจะเป็นวันที่เอนโดเนี่ยปรับตัวได้ หรือว่ามีมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาสู่ทีมเพิ่มเติมแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับ อยากเห็นอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เล่นตำแหน่งเบอร์ 8 หรือว่าเบอร์ 6 มากกว่ากัน ยังไงเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ และนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมหายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ